ชื่ออาร์มครับแต่ว่าอันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวข้างนอกก็ชื่ออาร์มแต่ถ้าอยู่ในบ้านจะชื่อชาลี
เนี่ย
ยังเดี๋ยวผม ว่าจะซื้อชุดมาถ่ายแบบให้เหมือนคนนี้นะพี่
กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ถูกทักว่าหน้าตาเขาคล้ายกับแน็กชาลี งานนี้เจ้าตัวเลยออกมาไลฟ์สด มีการทำท่าทาง ทรงผม การพูดการจา คล้ายกับแน็กชาลี แถมเจ้าตัวยังอำคนที่เข้ามาไลฟ์ร่วมด้วยว่า ออกมาข้างนอกชื่ออาร์ม แต่ถ้าอยู่ในบ้านชื่อชาลี
ยัง เดี๋ยวผม ว่าจะซื้อชุดมาถ่ายแบบให้เหมือนคนนี้นะพี่ ผมฝากกดไลค์ช่องผมด้วยนะฝากกดไลค์เคาะใจในโพสต์ผมด้วยนะ ฮ่ายพยายามทำเสียง เอ้ยสวัสดีจิน <laughs> เฮ้ยจิน พยายามหน่อย <laughs> ทุกอย่างทุกคือแบบตัวเองอะคือผมมาเป็นตัวเองนะแต่ว่าไอ้ความพยายามนั้นอะ มันเกิดมันเหมือนการแสดงพี่ ผมมองแค่ว่ามันเป็นการแสดงเฉยๆใช่ครับผมแสดงพี่จริงๆแบบผมมีตัวตนของผมนั่นแหละ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่แบบเฮ้ยจะแบบคล้ายๆอ่ะอันนั้นคือการแสดงนะพี่ ไปเลยครับ
ดูตอนแรก แน็กชาลีเหมือนแน็กชาลีเลยอะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ หรือเปล่าไม่ใช่แต่หน้าเหมือนมากเลยอะ
ใช่หรือเปล่า
ไม่แต่หน้าเหมือนมากเลยอะ
ชื่ออาร์มครับแต่ว่าอันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวข้างนอกก็ชื่ออาร์มแต่ถ้าอยู่ในบ้านจะชื่อชาลี
เนี่ย
นอกจากนี้อาร์มยังตั้งชื่อ account ติ๊กต็อก ว่าชาลีน้อยอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นดราม่าซะแล้ว เพราะแฟนคลับเกิดความไม่พอใจเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นชาลีน้อยไม่ไหว ชาลีจีนแดงแอบอ้าง พยายามเหมือนชาลีเกินไม่เป็นตัวเองขาดเสน่ห์ ล่าสุดบอกแถวบ้านรู้จักชาลีเพราะตัวเขาดูยังไงก็ไม่เหมือนนะ พูดตรงๆเดี๋ยวหาว่าบูลลี่ แต่มันไม่ผ่านจริงๆ ล่าสุดทางเจ้าของช่องได้เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อย จากชาลีน้อยเป็นน้องอาร์ม แต่รถทัวร์ก็ยังมีอยู่ เข้าไปคอมเมนต์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางด้านของอาร์มก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ ยอมรับฟังความคิดเห็น ยืนยันจะเป็นตัวของตัวเอง ไม่กล้าคิดที่จะเทียบกับใคร เพราะรู้ตัวว่าตนเองกับแน็กนั้นห่างกันราวฟ้ากับดิน และมองแน็กเป็นเพียงแค่แรงบันดาลใจ แอดคาดว่าหลังจากนี้ดราม่าน่าจะลดลงนั่นเองค่ะ